New Land หรือแผ่นดินใหม่ นะครับเพื่อให้เกิดการเคลื่อนตัวเศรษฐกิจครั้งใหญ่สร้างแผ่นดินใหม่เมืองเทคโนโลยีใหม่ สร้างวาทกรรมให้ชัดเจนนะครับเพื่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้เป็นวงกลม และจะมีการลงทุนจากนอกประเทศและในประเทศเพิ่มขึ้น ลดปัญหารถติดในกรุงเทพมหานครได้อย่างถาวรพอมีการย้ายเมืองหลวงหรือมีการสร้างเมืองเศรษฐกิจใหม่เป็นเมืองเทคโนโลยีใหม่เนี่ยนะครับมันจะส่งผลทำให้การลงทุนจะสูงขึ้น รถติดในกรุงเทพก็จะลดลงมลพิษในกรุงเทพก็จะลดลง นะครับที่กรุงเทพอาจจะเป็นเมืองหลวงต่อไป นะครับหรืออาจจะย้ายก็ได้ซึ่งที่ผ่านมาสภาพัฒน์ดำเนินการไปแล้ว นี่คือหลักแก้ไขปัญหาเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่ชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศ ประชาชนพ้นภัยยึดประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนเรื่องโควิด สิบเก้า จะโรคประจำถิ่นไม่โรคประจำถิ่น โรงเรียนจะปิดจะเปิดจะเอายังไงต่อไปพอเปิดเรียนได้ไม่นานปรากฏว่าเด็กติดโควิด สิบเก้า สรุปรัฐบาลต้องถอยหรือเดินหน้าอย่างไร ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในเวลานี้
เราพัฒนา Big Cleaning Day ทั้ง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนไปเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดขัดพื้นทุกที่ทุกแห่งที่คาดว่าจะมีเชื้อโรค นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคมือเท้าปากนะแหล่งเพาะพันธุ์ไข้เลือดออกแล้วก็โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น นะครับเราเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนะครับวันนี้ วันนี้เราก็เปิดด้วยความสบายใจว่าเราจะดูแล ลูกๆของเรานะครับเป็นอย่างดีนะครับ รวมทั้งวิธีการศึกษาด้วยรวมทั้งสถานที่ด้วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง วันนี้เรามาโรงเรียนราชบพิตรนะครับก็ ก็ เป็นเรื่องที่ที่ดีตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรื่องทานอาหารตั้งแต่เช้านะผมดูวันนี้เป็นข้าวต้ม ข้าวต้มทะเลนะครับก็กินอิ่มนะครับกินอิ่มทุกคนกินอิ่ม มีอาหารที่ที่เราเตรียมไว้ให้ แล้วก็มีกิจกรรมหน้าชั้นตั้งแต่เช้านะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนสองภาษาเป็นโรงเรียนสองภาษามีภาษาจีนด้วย เด็กก็แสดงความสามารถนะในการพูดภาษาจีนแปลว่าการพูดภาษาจีนนี่ก็ก็ได้ผลการเรียนการภาษาจีนก็ได้ผล มีการทักทายสำหรับผมก็พูดได้อย่างเดียวตุ้ยตุ้ยถูกแล้วถูกแล้วนะครับดีแล้วถูกแล้ว โดยอื่นก็เด็กๆคนนี้ก็มีความสามารถ ในการพูดนะครับรับมาแต่เช้าแล้วก็มาตรการเรื่องโควิด สิบเก้า นะหกหก เจ็ด ก็ทำอย่างครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะมีการตรวจเช็คก่อนมีการเตรียมแผนฉุกเฉิน มีการเว้นระยะห่างใส่หน้ากากทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมาตรการรับส่งก็ดีมาตรการตรวจ ตรวจร่างกายของเด็กก็ดีนะครับเราก็เตรียมอย่างพร้อม
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะปรากฏว่ากระทรวงสาธารณสุขสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็กล่าวเรื่องการประชุม เปิดออนไซต์นะฮะแล้วก็ได้บทสรุปว่าสธ.ได้ร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับวางมาตรการเปิดเรียนเต็มรูปแบบนะภาคเรียนที่หนึ่งโดยกำหนดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากมีการติดเชื้อลดลง กำลังขับเคลื่อนเข้าสู่โรคประจำถิ่นเน้นย้ำสี่มาตรการซึ่งเป็นประการแรกก็คือเร่งรัดฉีดวัคซีนให้ครอบคลุม อย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเข็มพื้นฐานและเข็มกระตุ้นแม้เป็นการสมัครใจแต่ให้แนะนำทำความเข้าใจผู้ปกครองเพื่อลดความเสี่ยงประการที่สองให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือศูนย์อนามัยโรงเรียนทุกแห่งในพื้นที่ ประเมินความพร้อมนะครับสำหรับเรียนไทย Stop COVID Plus ที่ต้องเข้าเกณฑ์ไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม ปรับการตรวจ เอ ที เค ที่เดิมปรับตรวจเฉพาะ สามถึงห้า วันติดต่อกันเหลือเพียงตรวจเฉพาะเมื่อมีอาการและมีความเสี่ยง สี่ ย้ำการจัดทำแผนเผชิญเหตุกรณีการติดเชื้อในเด็กต้องไม่ปิดชั้นเรียนหรือโรงเรียนนะครับแต่มีระบบสนับสนุนให้สามารถเรียนได้ นายแพทย์สุวรรณชัยนะครับพัฒนายิ่งเจริญชัยนะครับอธิบดีกรมอนามัยก็บอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเชื้อเด็กต่ำกว่า สิบเก้า ปีสภาพตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดเชื้ออยู่ สิบสามจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันนะครับส่วนชีวิตการเสียชีวิตไม่มากเมื่อดูกับการฉีดวัคซีน เด็กมัธยมฉีดวัคซีน หนึ่ง เข็มและ สอง เข็มไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแต่เข็มกระตุ้นยังต้องเร่งรัดเพราะฉีดไม่ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเด็กประถมศึกษา ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ฉีด หนึ่ง เข็มครอบคลุม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองต้องเร่งรัดนะครับเฉพาะฉีดเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทางนี้มาตรการเตรียมพร้อมเปิดออนไซต์สำหรับโรงเรียนประจำนะครับเน้นมาตรการ Safe Block Safety Zone in School นะครับกรณีที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำให้เปิดเรียนปกติโดยปกป้องกันตนเอง ครอบจักรวาลเช่น การประเมินไทยเซฟไทยนะครับเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรกรณีผู้สัมผัสสูงให้จัด Quarantine Zone นะครับจัดการเรียนการสอน ในนั้นเป็นเวลา ห้า วันนะครับ จากนั้นให้สังเกตการอีก ห้า วันนะครับในกรณีฉีดวัคซีนครบตามกำหนดและไม่มีอาการนะไม่แนะนำให้กักตัว และตรวจ เอ ที เค ในวันที่ ห้า และ สิบ กรณีที่ผู้ติดเชื้อ ให้หารือเกี่ยวกับการบริการนะครับสาธารณสุขในการ แยกกักตัวในโรงเรียนหากไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย ให้จัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสมเว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร งดการรวมกลุ่มนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์ง่ายๆเลยรัฐบาลก็ให้ดำเนินการวางสีมาตรการ นะครับในการดำเนินการก็คือให้เปิดเรียนตามปกตินะครับเพราะตัวเลขน้อยลงมีการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่า เข็มสองยังไม่มาสำหรับเด็กนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำการฉีดวัคซีนไปเรียบร้อยแล้วจึงจำเป็นต้องเปิดพยายามปิดให้น้อยที่สุดนะครับแต่ถ้าเด็กต้องหยุดก็ต้องเปิดให้เด็กเรียนออนไลน์ได้ด้วย นะครับนี่คือกลยุทธ์ของรัฐบาลนะฮะที่ประกอบไปด้วยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการนะได้ดำเนินการและออกเป็นคำสั่งให้เปิดเรียนคำถามที่ถูกถามมาว่า ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตกลงเราต้องปิดไหมเนี่ย โควิดระบาดขึ้นมาเราต้องปิดหรือเปล่าปิดปิดเปิดเปิดอีกไหมเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อไปเพราะเริ่มเปิดมาตั้งแต่ปีห้าสาม เปิดปีห้าสามได้ไม่นานโควิดระบาดอีกเปิดปีห้าสอง ห้าสี่ก็เหมือนกันคราวนี้มาห้าห้ามันเกิดมา สองสาม รอบแล้ว คราวนี้จะเอายังไงควรจะทำอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง เอาละผมจะอธิบายหุ้นส่วนในเชิงการบริหารยุทธศาสตร์ของชาติไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูนะครับเฟสหนึ่งเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศก็คือระยะกลางแล้วก็ระยะยาวคือนำประเทศเข้าสู่แดนศิวิไลซ์นี่คือหลักแพ็กเกจ ถ้าหุ้นส่วนจำได้ผมเคยเรียนไว้ว่าขุนน้ำนางนอนที่ดังไปทั่วโลกในช่วงสงครามโลกดังกว่าสงครามดังกว่า ฟุตบอลโลกด้วยซ้ำไป ถือว่าดังประเทศไทยทำไม่ดีอยู่นั้นอยู่ระหว่างการรัฐประหารด้วยซ้ำแต่คราวนี้โควิด สิบเก้า เราต้องทำดีกว่า เราต้อง เป็นอันดับต้นๆอันดับหนึ่งของโลกปรากฏว่าองค์การอนามัยโลกก็ยอมรับประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกจากวันนั้นจนถึงวันนี้ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า บางครั้งก็ทำโอเวอร์ไปบางครั้งก็ดีแก้ไขปัญหาได้ไล่ๆมา หลังจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลเปิด นะเปิดประเทศ พร้อมๆกับฝั่งสหภาพยุโรป เพราะไม่มีเงินเยียวยานะครับไม่มีเงินกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะครับกู้มาเยอะแล้วก็ใช้วิธีการเปิดประเทศเปิดประเทศในระยะเวลาที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ติดระบาดอย่างหนักเลยนะฮะตัวเลขจากวันละร้อยสองร้อยขึ้นเป็น สองสาม หมื่น นะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตาม การแก้เกมในตอนนั้นเขาก็เร่งฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนฉีดวัคซีน ปรากฏว่าคนไม่ฉีดวัคซีนโดยส่วนใหญ่ นะก็อาการหนัก โควิดลงปอด เสียชีวิต นะครับคนฉีดวัคซีนจะไข้ไม่ไข้ก็แล้วแต่นะครับอย่างมากก็เป็นไข้ นะฮะแล้วก็มีอาการหวัดเจ็บคอก็เหมือนไข้หวัดธรรมดา นะครับตอนนี้สิ่งที่ต้องดำเนินการ ที่เขาดำเนินการไปแล้วคือเร่งฉีดวัคซีนให้กับเด็กถามรัฐบาลทำมาถูกหรือยังที่ผ่านมาระยะแรกเนี่ยพอเห็นแบบนี้ผมบอกว่าถอยไม่ได้ละ ผมเรียนหุ้นส่วนว่าถอยไม่ต้องเดินต่อ ที่ผ่านมาก็คุณอนุทินก็เอาไปพูดลักษณะเดียวกันอ่าโอเคเดินหน้าต่อไม่มีถอยแล้วถอยไม่ได้แล้ว ตอนนี้รัฐบาลมาถูกหรือยังถูกแล้ว ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงก็ถูกแล้วต้องเปิด นะครับแล้วก็ต้องไล่ฉีดวัคซีนมานะ วางชุดหลักความเชื่อใครไม่ฉีดคราวนี้ก็ต้องตายไป คนที่รอดก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ฉีดช่วยไม่ได้นะ ที่ผ่านมาเนี่ยวัคซีน เขาบอกว่าจะต้องมีการซื้อกันผมบอกว่าซื้อไม่ได้หรอกขัดต่อรัฐธรรมนูญตอนนี้ก็ฉีดฟรีแล้วนะ ค่าเยียวยาค่ารักษาก็ฟรีแต่เปลี่ยนประเทศเปลี่ยนประเภทในการรักษาตอนนี้ก็ยังคงใช้บัตรประกันสังคมได้ใช้บัตรสามสิบบาทในการรักษาได้ นะครับใช้ ปัญหาหลักๆที่มันตามมาคือเรื่องประกันภัยบริษัทประกันภัยเนี่ยพอรัฐบาลเปิดนโยบายนี้ปุ๊บเนี่ยในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมไม่ดีคนติดมากขึ้นเขาก็ไปเคลมเอาประกันบริษัทประกันไม่มีเงินต้องผ่อนชำระตอนนี้คือกำลังเป็นปัญหาสำหรับประกันภัยตอนนี้ประกันภัยเรื่องของโควิดยกเลิกบริษัทประกันภัยอย่างน้อยสองแห่งเจ๊ง นะจากโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอย่างหนักแล้วก็ไปทำประกันเรื่องของโควิดบางคนก็เก้าสิบเก้าบาทบางบริษัทก็พันกว่าบาทผมก็ทำเหมือนกันแต่ผมรอดมาหกซีซั่นนะ สองปีกว่าๆก็รอด ตอนนี้เนี่ย การเรียนการสอนมันควรจะเป็นยังไงเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองวิธีการก็คือเปิดเรียนอย่างเงี้ย ข้อสี่ข้อที่ว่าถ้าติดขึ้นมาปุ๊บนะครับก็ต้องเอาเฉพาะคนเสี่ยงนะบางที ติดคนเดียวปิดทั้งห้องไม่จำเป็นละนะเพราะว่าโควิด สิบเก้า ก็จะเอาเฉพาะคนที่เสี่ยงจริงๆตรวจแล้วติดจริงๆแล้วก็ไปกักตัว แล้วก็ที่มาก่อนเนี่ยกักตัวไปเวลาสิบสี่วันตอนนี้ สี่ห้า วันก็หายละ นะครับเพราะมียาดีเพราะมีวิธีการแก้ไขมันมี case study เกิดขึ้นมีเคสกรณีบทเรียนเกิดขึ้นแต่ปัญหาของเด็กกับผู้ใหญ่มันต่างกันนะครับเด็กนะเขาเวลาวิ่งก็วิ่งเป็นกลุ่มตอนนี้โรงเรียนก็ต้องควบคุม นะครับขณะเดียวกันโรงเรียนก็ต้องตามถ้าเกิดว่าเด็กหยุดเรียนไม่ได้มาเรียนไม่สบายนะก็ต้องหยุดไป สี่ห้า วันอันเนี้ยเป็นสิ่งที่โรงเรียนจะต้องรับผิดชอบที่ผ่านมาโรงเรียนเนี่ย นะครับเด็กเรียนออนไลน์แต่โรงเรียนยังคิดค่า เรียนเนี่ยเต็มค่าสระว่ายน้องว่ายน้ำ นะฮะค่ากิจกรรมโรงเรียนยังคิดอยู่นะฮะไม่ยอมส่งคืนบางโรงเรียนก็คืนบางโรงเรียนก็ไม่คืน นั่นหมายความว่าเกมนี้ไปจะไปปิดเหมือนเดิมไหมไม่ปิดละ ไม่ควรปิดละไม่ต้องทำละ ระบาดยังไงแก้ไปตามหน้าไพ่ปรับยุทธวิธีให้เข้ากับยุทธการ คราวนี้เราอยู่ ระดับกลางระดับกลางนะฮะระยะระยะสั้นป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูระยะกลาง นะครับระยะกลางคือเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นตอนนี้เราต้องเข้าสู่การพัฒนาเศรษฐกิจนะครับต้องเดินเต็มรูปแบบพัฒนาเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับแก้ปัญหาภายในประเทศโดยส่วนใหญ่เราแก้ได้ละ แต่อย่าไปทะลึ่งไปทะเลาะกับประเทศไหน ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริการัสเซียหรือว่าจีนนะครับเพราะดูตัวอย่างล่าสุด ล่าสุดที่เกาหลีเหนือไปทะเลาะกับสหรัฐอเมริกาทะเลาะกับคนคนนี้สุดท้ายโดนสงครามไวรัส หนึ่งจุดสอง ล้านคนเกิดป่วยขึ้นมาต้องให้ทหารแจกโควิด มีการ ติดโควิดเป็น super spreader อย่างเป็นทางการ เกิดขึ้นในขณะที่มีการสวนสนามของทหารของเกาหลีเหนือ เหมือน กับจีนเคยเผชิญในการจัดกิจกรรม งาน กีฬาทหารที่อู่ฮั่น ก็เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้น ประเทศไทยโรงเรียนก็คงต้องเปิดได้เดินหน้าต่อไปไม่ถอยไม่ได้ละเดินหน้าต่อไปใครติดก็แก้ไปตามสถานการณ์แก้เป็นจุดๆไม่จำเป็นต้องปิดทั้งห้อง เพราะตอนนี้ทุกคนสวมหน้ากากนะครับคนป่วยหนึ่งคนนะฮะเกิดป่วยขึ้นมา และคนอีกคนหนึ่งใส่หน้ากากอยู่ก็ไม่สามารถจะติดได้อันนี้โอกาสรอดมันก็มี นะครับประกอบกับเด็กตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันแล้วนะถึงร้อยละเจ็ดสิบเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องไปไล่ฉีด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  ปัญหาข้างเคียงก็น้อยลงเพราะว่าเรามี case study ติดต่อกันมาเนี่ยเป็นเวลามากกว่าสองปี สิ่งนี้รัฐบาลมาถูกแล้วอันไหนอันไหนถูกบอกถูกอันไหนผิดบอกผิด นะครับตอนนี้มาถูกแล้วถอยไม่ได้ละต้องเดินหน้าต่อไป นะครับจะสามารถแก้ไขปัญหาการกระตุ้นเศรษฐกิจจะต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งคนละที่มันยิงตรงต้องต้องทำแหละ นะครับฟื้นฟูเศรษฐกิจทุกวิถีทางเพื่อให้ประเทศกลับคืนมาอย่างไรก็ตามเงินกู้เก่าๆนะครับ หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทเนี่ยนะที่เราไปกู้ยืมมาทำยังไงก็หนึ่ง เรื่องหวยออนไลน์ตัวนี้ก็ทำแล้วโอเคเร่งทำให้มันสมบูรณ์แล้วกันนะนะอันนี้ทำถูกแล้วสองเรื่องของคาสิโนต้องเร่งทำเรื่องของคาสิโนเพื่อสร้างรายได้นะครับที่สำคัญที่สุดนะฮะหลังจากทำสองอันนี้เสร็จสิ่งที่ต้องทำนะก็คือการ พัฒนาเศรษฐกิจการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อนำประเทศเข้าสู่แดนศิวิไลต้องเริ่มสตาร์ท ในเรื่องของ New Land หรือแผ่นดินใหม่ นะครับเพื่อให้เกิดการเคลื่อนตัวเศรษฐกิจครั้งใหญ่สร้างแผ่นดินใหม่เมืองเทคโนโลยีใหม่ สร้างวาทกรรมให้ชัดเจนนะครับเพื่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้เป็นวงกลม และจะมีการลงทุนจากนอกประเทศและในประเทศเพิ่มขึ้น ลดปัญหารถติดในกรุงเทพมหานครได้อย่างถาวรพอมีการย้ายเมืองหลวงหรือมีการสร้างเมืองเศรษฐกิจใหม่เป็นเมืองเทคโนโลยีใหม่เนี่ยนะครับมันจะส่งผลทำให้การลงทุนจะสูงขึ้น รถติดในกรุงเทพก็จะลดลงมลพิษในกรุงเทพก็จะลดลง นะครับที่กรุงเทพอาจจะเป็นเมืองหลวงต่อไปนะครับหรืออาจจะย้ายก็ได้ซึ่งที่ผ่านมาสภาพัฒน์ดำเนินการไปแล้ว นี่คือหลักแก้ไขปัญหาเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่ชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศ ประชาชนพ้นภัย ยึดประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน
เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล
เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินาม ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินามก้อง เกียรติ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย
หากสยาพินาศลง ไทยอยู่